หนึ่ง เอช แซด
หนึ่ง เอช แซด ครับผม
สี่พันสอง
อ๋อ สี่พันสองร้อยซีซี
สองแต่ไม่มีโบ
ครับพี่
เออผมเฮียสือนะอยู่วงการออฟโรดมาก็ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าแล้วถึงตอนนี้ก็หกสิบกว่าแล้วล่ะ <laughs> ครับ คันนี้เออก็อยู่ในตระกูลของพวก Land Cruiser นะรุ่นหนึ่งก็เป็นรุ่น VX ร้อย ส่วนคันนี้เป็น VX ร้อยห้า สองรุ่นนี้จะต่างกันตรงที่ว่า VX ร้อยเนี่ยมันจะเป็นปีกนก อ่าส่วนคันร้อยห้าเนี่ยมันเป็นของพวกกองทัพใช้อะนะมันจะเป็นคานแข็งเหมือน VX แปดสิบ ครับ
ไม่ได้มีจำหน่ายที่บ้านเราใช่ไหมครับ
ไม่มีครับส่วนใหญ่จะใช้ในกองทัพแต่คันนี้มาจากกองทัพอากาศ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งประมูลมาจาก JUSMAG ของอเมริกา
ครับ
กองทัพไทยที่ใช้แล้วต้องคืน JUSMAG ไปนะ แล้ว JUSMAG ก็ให้คนไทยไปประมูลอ่ะเขาก็ประมูลมาตอนนั้นก็ถูกนะสมัยนั้นก็ประมูลถูกมากแต่ถ้าประมูลในสถานทูตนะโอ้ไปไกลเลยอ่ะ
แล้วตัว หนึ่งศูนย์ห้า เนี่ยมันมีตรงไหนที่มันต่างจากรุ่นธรรมดาบ้างครับเฮีย
อ๋อมันจะเหมือน VX ร้อยเกือบทุกอย่างนะยกเว้นช่วงล่างเป็นคานแข็งกะเป็นปีกนกเท่านั้นเองนอกนั้นภายในก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะผมว่าช่วงล่างก็กับ VX แปดสิบ ก็คล้ายๆกันนะรู้สึกหลายอย่างใช้กันได้ พวกบูทอะไรเนี่ยใช้กับแปดสิบแทนกันได้หมดเลยเพียงแต่ว่าคันนี้กระทะล้อมันจะเป็นห้ารู VX ร้อยจะเป็นกระทะล้อหกรูอ่ามันจะต่างกันตรงนี้ล้อมันเป็นกระทะเหล็ก ถ้า VX ร้อยจะเป็นล้อพวกเขาเรียกว่าล้อแม็กนะแต่ของเราจะเป็นล้อเหล็กพวกนี้เขาจะไว้เหมือนกับ cross country อะ overland อย่างเงี้ยทางออสเตรเลียอย่างเงี้ยเขาวิ่งข้ามประเทศกันอย่าง ยู เอ็น ก็ใช้นะเท่าที่รู้มา ยู เอ็น ก็ชอบใช้รถพวกนี้เพราะว่ามันแข็งแรงอะผมซื้อมามันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็อาจจะมา แบบเปลี่ยนบูทโช้คอัพอะไรหน่อยแค่นั้นเองไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายแต่ถ้าของมาจากพวกทหารใช้ just แบบมันใช้น้อยมากเลยนะรถมันค่อนข้างอยู่ในสภาพที่ดีอะ ไม่ผุไม่อะไรนะอาจจะสีก็ไปเก็บสีหน่อยเท่านั้นเองนะรถพวกนี้ไม่ค่อยเสียนะเออมันเสียยากมากเลยอะส่วนใหญ่เครื่องก็เป็นแบบซ่อมแซมดูแลรักษาง่ายนะไม่ได้ใช้กล่องไฟฟ้าอะไรเป็น manual ซะส่วนใหญ่ทั้งคันเกือบเป็น manual สามารถที่ไหนใครๆก็ซ่อมได้ช่างทั่วไปอะนะเมื่อสมัยก่อน Mighty X เนี่ย <laughs> ไอ้ฝรั่งมันคงไปเปลี่ยนเป็นยกสองนิ้วเปลี่ยนสปริงเอ่อ raise up ขึ้นมาสักสองนิ้วใช่ไหมเออแค่นั้นเองเพื่อจะใส่ยางใหญ่ขึ้นขึ้นเท่านั้นเองคือยาง standard มันจะเล็กกว่านี้สักสองเบอร์หรือยังไงครับ
ได้เพิ่มเติมอะไรจากของเดิมบ้างครับคันนี้
มีใส่ winch อย่างเดียวนะ เออกันชนก็ซื้อใหม่เบิกแต่โชคดีตรงที่ว่าอะไหล่เบิกใหม่มีทุกชิ้นเลยนะอะไหล่ถูกด้วยไม่แพงมาก
body ข้างหลังเป็นเปิดสองบาน ซึ่งจะไม่ค่อยพบเท่าไหร่ อันนี้คือมันมากับรุ่นนี้เลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่รุ่นนี้หายากมากเลย รุ่นนี้ก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะเป็นประตูแบบเปิดแบบ VX แปดสิบ ใช่ไหมฮะรุ่นนั้นก็หายากอยู่แล้วนะแต่รุ่นนี้ยิ่งหายากเนี่ยเขาเรียกอะไรนะประตูตู้กับข้าวใช่ไหมเออ VX แปดสิบ ก็มีนะประตูตู้กับข้าวก็แพงเหมือนกันถ้า VX ร้อยก็ยิ่งแพงเข้าไปเยอะเลยดูง่ายๆนะ VX ร้อยเนี่ยจะเป็นปีกนกทั่วไปเลย ตามท้องถนนมีเยอะมากแต่ถ้าเป็นคานแข็งมากมันจะดูสังเกตง่ายๆมันจะมี free lock ตัวบิดล็อกอะนะ
ครับ
เออมันก็จะดูสังเกตตรงนี้จะง่ายมาก
ถ้าอยากจะหารุ่นนี้มาใช้บ้างแบบเฮียตอนนี้คงยากมากเลยใช่ไหมครับ
ผมว่าไม่ค่อยมี <laughs> แล้วในเมืองไทยมีไม่กี่คันเองนะผมว่าฝรั่งเอามาใช้กี่คันก็แค่นั้นเองนะอย่างเช่นพวก ยู เอ็น พวกสถานทูตออสเตรเลียที่มีบ้างนะแต่ว่าเอาสถานทูตอเมริกาจะเป็นปีกนกซะส่วนใหญ่นะเป็นคานแข็งก็ไม่ค่อยมี
ของหายากขนาดนี้นี่เฮียก็คงไม่ได้เอาแบบเข้าป่าหรือทั่วไปใช้เล่นหรือเปล่าครับหรือว่าเอา
ไม่นะผมผมเอาไว้เล่นด้วยนะ
คันนี้คือเอาเข้าป่าจริงเลยอะ
เออ เออผมเล่นมานานแล้วอ่ะ
ครับ
ผมก็ คือผมเล่นออฟโรดมาตั้ง สิบประมาณยี่สิบสามสิบปีนะเนี่ยรุ่นเก่าๆทั้งนั้นพรรคพวกกันนะ แต่ผมขับประคองมันอยู่อ่ะแต่ถ้าคนอื่นไปแล้วบุบบุบบี้บี้หมดอ่ะผมที่ผมไปมาตั้งเป็นสิบครั้งแล้วนะ
อ๋อ
นี่ก็เพิ่งกลับมาจากอาทิตย์ที่แล้วเส้นทางก็โหดมากเลยนะเออฝนตกบ้างอะไรเงี้ยมันจะโหดอืมใช่แต่มันก็ไปได้ดีนะอืมแต่อย่างนี้มันเข้ามันสบายกว่านะมันขับสมรรถภาพมันดีไงแล้วมันมันเกียร์ธรรมดาด้วยนะคันนี้เข้าป่าจะดีกว่าพวกออโต้เยอะเลย